อัลอาบีอีนในภาษาอาหรับหรือชะลัมภาษาเปอร์เซียหรือและภาษาอูรดูแปลตรงตัวว่า 40 เป็นศาสนพิธีของชาวมุสลิมนิกายชีอะห์ซึ่งจัดขึ้นหลังจากวันอาชูรอเป็นเวลา 40 วัน เพื่อรำลึกถึงการวายชนของอิหม่ามฮุเซนบุตรอิหม่ามอาลีซึ่งแข็งข้อไม่ยอมขึ้นต่อราชวงศ์อุมัยยะห์จนต้องถูกตัดศีรษะในยุทธการที่กาบาลาเมื่อวันที่ 10 เดือนโมฮรัมปีฮิจเราะห์ศักราชที่ 61 หรือตรงกับพุทธศักราชที่ 1223 พิธีนี้จัดขึ้นที่เมืองกาบาลาประเทศอิรักและมีผู้ร่วมพิธีมากกว่าพิธีฮัจญ์ที่เมืองเมกะประเทศซาอุดิอาระเบียพิธี Arbaeen2จัดขึ้นครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 1224 โดยสหายของนบีมูฮัมมัดท่านหนึ่งชื่อยาบีบินอับดุลเลาะห์เดินทางไปเยี่ยมเยียนสุสานของอิหม่ามฮุเซนพร้อมด้วยอดียะบินจานะดะบรรดาญาติของนบีมูฮัมมัดตลอดจนอิหม่ามอาลีซึ่งทั้งหมดถูกกดขี่โดยคอลิฟะห์อุมัยยะห์ในเวลานั้น ถึงแม้ว่าระยะทางระหว่างเมืองบัสราและกาบาลาจะห่างไกลกันแม้แต่การเดินทางด้วยรถถึง 600 กิโลเมตรบรรดาผู้ศรัทธาชาวอิรักก็ไม่ย่อหย่อนที่จะเดินทางด้วยเท้าเปล่าซึ่งใช้เวลาประมาณ 2 สัปดาห์หรือบรรดาผู้ที่อาศัยอยู่ในอิหร่านก็จะใช้เวลา 1 เดือนย้อนหลังกลับไปในปีพ.ศ. 2551 มีผู้ร่วมพิธีนี้ประมาณ 9 ล้านคนปีถัดมาก็เพิ่มจำนวนขึ้นอย่างมากล่วงมาจนถึงปีที่แล้วมีผู้ร่วมพิธีนี้จำนวนถึง 22 ล้านคนจากกว่า 40 ประเทศนอกเหนือจากมุสลิมนิกายชีอะห์แล้วมุสลิมนิกายซุนนีบางกลุ่มหรือแม้แต่ชาวคริสต์รวมถึงตัวแทนสันตะปาปาจากสำนักวาติกันก็เข้าร่วมพิธีนี้ด้วยพิธีนี้ได้ถูกถ่ายทอดสดออกไปเช่นเดียวกับพิธีฮัจญ์
बच्चे बूढ़े और जवां, माएं बहनें बेटियां, दिन सफर में रात में कयाम।
การเดินทางแสวงบุญจากบัสราไปกาบาลาในช่วงพิธี Arbaeen ซึ่งเป็นการรำลึกครบ 40 วันหลังการเสียชีวิตของอิหม่ามฮุเซนในสมรภูมิกาบาลาเมื่อปีฮิจเราะห์ศักราชที่ 61 เหตุผลที่ผู้ศรัทธาเลือกเดินจากบัสราไปกาบาลามีหลายด้านทั้งในเชิงศาสนาและสัญลักษณ์เช่นเพื่อรำลึกถึงความทุกข์ยากของอิหม่ามฮุเซนและครอบครัวการเดินเท้าเป็นการแสดงออกถึงความอดทนและการเสียสละคล้ายกับการเดินทางยากลำบากของครอบครัวอิหม่ามฮุเซนหลังเกิดเหตุการณ์ที่กาบาลาผู้เดินถือว่าทุกก้าวเป็นการรำลึกถึงการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมของท่านการเกี่ยวเนื่องกับเส้นทางประวัติศาสตร์บัสราเป็นเมืองสำคัญทางศาสนาและประวัติศาสตร์จึงกลายเป็นจุดรวมตัวก่อนการเริ่มเดินขบวนแสวงบุญสัญลักษณ์ของความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของผู้ศรัทธาในช่วง Arbaeen ถนนจากบัสราไปกาบาลาจะเต็มไปด้วยผู้คนหลายล้านคน เดินเป็นระยะทางราว 500-600 กิโลเมตร ซึ่งใช้เวลาประมาณ 10-14 วัน การเดินร่วมกันเป็นสัญลักษณ์ของเอกภาพความศรัทธา และการไม่ยอมจำนนต่อความอยุติธรรม การต้อนรับและการให้บริการฟรีระหว่างทาง ชาวบ้านที่อยู่ตลอดเส้นทางจะตั้งเต็นท์หรือมุกิบเพื่อแจกอาหาร น้ำที่พักและการดูแลอื่นๆ สิ่งนี้ทำให้การเดินทางจากบัสราไปกาบาลาไม่ใช่แค่การเดินทางทางกาย แต่เป็นการมีส่วนร่วมในชุมชนศรัทธาขนาดใหญ่ จากแผนที่แสดงให้เห็นว่าการเดินทางแสวงบุญมิได้เดินตรงจากบัสราไปกาบาลา แต่จะมีตำแหน่งหยุดพักเป็นช่วงๆ เช่นที่นาซีเรีย ซามาวะ ดีวานิยะ นาจาฟ และกาบาลา ซึ่งช่วงที่สำคัญที่สุดคือช่วงจากนาจาฟไปถึงกาบาลา ซึ่งมีระยะทางประมาณ 80 กิโลเมตร ในระหว่างนั้นจะมีการตั้งเต็นท์ที่มาจากส่วนต่างๆ เพื่อให้บริการหลากหลายรูปแบบ เช่น อาหารที่พักรวมทั้งนวดเพื่อลดความเมื่อยล้า หรือให้เกิดการผ่อนคลาย โดยเฉพาะช่วงจากนาจาฟไปถึงกาบาลา เป็นเส้นทางที่สำคัญที่สุด มีการจัดเต็นท์ดูแลผู้แสวงบุญทุกระยะ 50 เมตร โดยบริการที่มีเช่น อาหาร น้ำ เครื่องดื่ม ที่พักชั่วคราว โดยทั้งหมดจะแจกจ่ายฟรีโดยจิตอาสาและชุมชนท้องถิ่น ซึ่งทั้งดาวดีโวราและมุสลิมจากประเทศไทยก็เข้าร่วมกิจกรรมนี้ตลอดระยะเวลา 10 กว่าปีมานี้